Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คนขยันทำงานจะอุดมสมบูรณ์ แต่คนที่ตามสิ่งไร้สาระจะขัดสน สุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด คนที่ทำงานในที่ดินของตนจะมีอาหารบริบูรณ์ แต่คนที่ติดตามสิ่งไร้ค่าย่อมไม่มีสามัญสำนึก ทุกวันนี้มีสิ่งไร้ค่ามากมายเข้ามาในชีวิตประจำวันผ่านมือถือของเรา ไม่ว่าจะเป็นละคร บันเทิง อาหาร การท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ข่าวสารบ้านเมือง กีฬาจากทั่วโลก จนถึงเรื่องสัพเพเหระ ทุกสิ่งสามารถดึงดูดเวลาของเรานับชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือนและปีโดยเปล่าประโยชน์ แย่งเวลาของเราจากการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐาน ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับคนในครอบครัว กัดกร่อนสุขภาพร่างกายของเรา ลดประสิทธิภาพการทำงาน และสอนให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เราจึงเห็นคนมากมายที่ไม่มีสามัญสำนึก สามีก็ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือภรรยา ภรรยาก็ไม่สนใจดูแลสามี พ่อแม่ก็ไม่มีเวลาสั่งสอนอบรมลูกของตน ส่วนลูกก็ไม่สนใจพ่อแม่และการงานของตนเองในบ้าน ครูอาจารย์ก็ขาดสามัญสำนึกของการเป็นพ่อแม่พิมพ์ของเด็ก ศิษยาภิบาลก็ไม่มีสามัญสำนึกในการเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ข้าราชการพนักงานต่างก็บกพร่องต่อหน้าที่ของตน สังคมจึงเต็มไปด้วยคนที่ไร้สามัญสำนึก คนที่รับผิดชอบ และคนที่ขยันทำงาน โลกทุกวันนี้จึงตกต่ำและเสื่อมทรามลง พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่มีค่า และสร้างสิ่งที่ดีแก่ครอบครัว สังคม เราจึงต้องขยันทำงานตามหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ คนที่เป็นเกษตรกรก็ขยันทำงานบนแผ่นดินของตนเอง จึงจะมีอาหารบริบูรณ์ คนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง เขาต้องขยันทำงานตามหน้าที่ของตนเอง จึงจะได้รับคำชื่นชมและค่าตอบแทนที่ดีจากเจ้านาย คนที่เป็นนักเรียนก็ต้องขยันเล่าเรียนเพื่อจะสำเร็จการศึกษาที่ดี คนที่เป็นศิษยาภิบาลก็ต้องขยันในการศึกษาพระคำ อธิษฐานและดูแลฝูงแกะ เพื่อจะทำให้คริสตจักรเข้มแข็ง วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่ขยันทำงานและรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ติดตามสิ่งที่ไร้สาระในมือถือของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ